วันนี้เราจะมากินเอสเปรสโซ่อิตาเลียโน ในแก้วก็จะมี ผงกาแฟ ครีมเทียม น้ำตาล แล้วก็หลอดร้อนนะคะ ทีนี้เราก็มาฉีกกาแฟใส่ เอาผงกาแฟออกมา เราจะเอาตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเราจะแช่ไว้ตลอด แล้วเราก็จะเติมน้ำร้อน เราจะเติมเต็มแก้วเลยนะคะ อันนี้มีระดับบอกไว้ เห็นไหมคะ ระดับน้ำ
และชาติอื่นๆภรรยาอินเดียก็นิมนต์เราไป ฟัง เพราะอะไรเพราะพระก็อยู่ด้วยศีลด้วยเมตตา เป็นอันว่าก็ไม่มีเวรกรรมกับเสือเสือก็เลยอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันแต่ไม่ได้ทำอะไรพระ พระก็เจริญเมตตาทุกวันทุกวัน พัฒนาเจริญตั้งแต่สมัยนั้นถึงสมัยที่เราไปกราบหลวงปู่เทศ ก็เดินเข้าไปในอยู่ในถ้ำเล็กๆที่หลวงปู่เทศ ประทับอยู่ ถ้ำใหญ่
น้ำตาลไม่ใส่นะคะ
เราก็
ไม่ชอบกินหวานค่ะ
เข้าไปได้ ลาเข้าไป กราบหลวงปู่เทศ หลวงปู่ล่าเป็น พระอาวุโสท่านก็ไปกราบ แล้วก็ท่านก็หันมามองเราที่ปฏิบัติชอบว่าเป็นยังไง พระอริยเจ้าต้องปฏิบัติอย่างเราก็เดินบิณฑบาตด้วย ใน